เฮ้ยกู อยู่เฉย
มังลาย บอกเหตุผลอันสมควรมาเดี๋ยวนี้ ว่าทำไม เจ้าถึงมาขวางทางดาบของไอ้มังโปไว้ ถ้าเหตุผลของเจ้าไม่ดีพอ พี่จะสั่งให้ราชมัน กุมตัวเจ้าไปลงโทษตามอาญาศึก
ขอเดชะ ฝีมืออย่างแม่ทัพขุนไกรตายไปก็เสียดายวิชา ความคิดของกระหม่อม อยากให้เสด็จพี่พาแม่ทัพขุนไกรกลับสู่ตองอุปเทศสืบต่อไปในภายภาคหน้า อย่าว่าแต่ไปเป็นครูสุริยาเลย
ทำไมวะ
ทั่วทั้ง 12 บรรณา ต่างต้องกลัวราบต่อเราพระเจ้าค่ะอย่าไปฆ่ามันเลยเชื่อกระหม่อม
จริงอย่างที่ศรีมนุชามังลายพูด ในแผ่นดินของเรา พระองค์ท่าน ถ้าได้ทอดพระเนตรดูมีใครเล่า ที่จะมีฝีมือ เหนือกว่าขุนไก่ หาได้มีไหม
ใช่
ขุนไก่ผู้นี้แหละ จะเป็นครูฝึกสอน ให้กับทหารพวกเราชาวตองอูพระพุทธเจ้าค่ะ
ไอ้ไขลูมันพูดถูกพระเจ้าค่ะนำจะเป็นครูฝึกดาบให้กับพวกเรา
กูยิ่งขี้เกียจอัดตัวอยู่
เยี่ยมเลยไขลู นายทำดี
ขอเดชะพระองค์ท่านแต่เก้าของฉันไม่เห็นด้วย ในความคิดของเก้าของฉันยังไงวันนี้ไอ้ขุนไก่มันก็ต้องตาย
ไอ้มังโป
ไม่สนหรอกตาย
ไอ้มังโป ไอ้บัฟฟาโล
ไม่รู้เรื่องไว้ตาย
เฮ้ย ไอ้คาราบาว
ขอเดชะ ที่พระองค์พูดมานั้นมันคืออะไรพระเจ้าค่ะ
มันแปลว่าควาย
ควาย
เออ
ที่พระองค์ว่าเก้าฉันเป็นควายอย่างนั้นเหรอ ถ้าหากว่าเก้าฉันเป็นควายคงจะมีตัวเดียวในโลกนะพระเจ้าค่ะ
ทำไมวะ
เพราะว่าจมูกโด่งกว่าตัวอื่น และเป็นจมูกที่ไม่ได้ทำ
มึงอะไม่ได้ทำหมอทำ มึงนอนเฉยๆ
ยอมซะเถอะ
ไอ้แก วันเกิดกูเนี่ยวันเนี้ย
อ้าวกูไม่ได้เกิดกับมึงเนี่ย
แล้วมันเลอะเนี่ย
อ้าวเช็ดสิ มึงก็มีกระดาษเช็ดชู่ มึงใช้คำว่าเลอะเลย
เออ
มึงดูสภาพกูตอนนี้ ผายฝักบัวเห็นกูยังหันหน้า
คุณไก่
มังสุนา
ท่านคงได้ยินแล้ว ดังคำที่อนุชาของข้าได้กล่าวไว้ ข้าจะให้โอกาสให้ท่านมีชีวิตอยู่ต่อไป
ใจเย็นไขลู
ก็ต่อเมื่อ ท่านจะยอมสวามิภักดิ์กับเรา ไปรับใช้ในตองประเทศ แผ่นดินกรุงศรีอยุธยาเคยให้ท่านมาเท่าไหร่ เราจะให้ท่านมากกว่าเป็นร้อยเท่าพันเท่า แต่งตั้งให้ท่านเป็นราชครูหลวง คอยฝึกเหล่าทหารชาวตองประเทศ ข้อเสนอเช่นนี้ ข้าอยากให้ท่าน รับเอาไว้พิจารณา
มังสุนา ขอขอบคุณ ในข้อเสนอที่ดี
ไขลูรับรางวัล
แต่ท่านฟังให้ดี ข้าขุนไก่ เป็นคนไทยสายเลือดไทย
ขอบคุณพี่เขาด้วย
ไม่คิดขายชาติขายแผ่นดิน ข้าจะให้ข้าขุนไก่ เป็นคนขายชาติขายแผ่นดิน เป็นข้าสองเจ้า บ่าวสองนาย สุนัขสองราย ข้าไม่ไป
คุณไก่ จงเลือกถ้อยคำที่จะเอ่ยต่อไปให้ดีๆถ้าหากท่านไม่ยอมไปกับเราแต่โดยดี วัดวาอารามสมณชีพราหมณ์ ที่ข้านั้นเดินทัพผ่าน จะต้องถูกรื้อ
กูเลือกเอง
จะต้องถูกเผา
ไขลู
กูจุดเอง
ทั้งพระทั้งเณร คนแก่ลูกเด็กเล็กแดง
มังสุนา
หากขัดคำสั่งของข้า จะต้องถูกเกณฑ์ไปเป็นเฉลยศึก
ใจก๊อฟจับศึกให้หมดเลยสัตว์
เฮ้ยไอ้ไขลู มึงใจเย็นๆนี่มึงโมโหอะไรขนาดนั้นอ่ะ
ไม่ว่าที่ไหนที่ข้าญาตาพับผ่าน จะต้องพบกับความพินาศย่อยยับ เพราะว่าเจ้านั้นดื้อดึง
สุนา
ว่ายังไง
งั้นท่านจงฟังให้ดี ฟังให้ชัดๆข้าขุนไก่ ขอยืนยันคำเดิม ว่าข้าไม่ไป
เฮ้ย
เฮ้ยหมอน ไอ้ไข่ลูก
เล่นอะไร
มึงเป็นอะไรวะ
มันบ้าเลือดนะ
มึงใจเย็นๆไขลู
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ย
ก็กูไม่ไปไง
คุณไก่
เหนียว
ในเมื่อเจ้าใจแข็ง ข้าก็คงไม่มีทางเลือกสินะ ไอ้ไข่ลูก เชื่อไก่ให้ลิงดูหน่อยสิวะ
แค่ชีวิตเดียว มึงสละให้ไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
เออไปจากนู้นไปจัดการมัน
มึงอยากเห็นคนตายกี่ร้อยกี่พันคนอีกไกล
มึงไม่กล้าเลยไข่ล
มึงเชื่ออย่างนั้นเหรอ
กูเชื่อ
ถ้ามึงเชื่ออย่างนั้น ดู
เฮ้ย
ไอ้ไทยลูก
ไอ้ไข่ลูก ไอ้ฉัดเชือดคอกูไหม
เชื่อให้มันดูจะได้รู้ว่าเจ้านายเรายังเชื่ออยู่
มึงนี่ใช้ไม่ได้เรื่องเลย ไอ้มังโป
พระเจ้าค่ะ
จงเชือดไก่ให้ลิงดูสิวะ
ด้วยวิธีอะไรพระเจ้าค่ะ
ตัดหัวใครก็ได้ ให้มันดูเป็นขวัญตาเลยสิวะไอ้มังโป
ในงานเนี่ยเหรอพระเจ้าค่ะ
เลือกเอาเลยสักคนหนึ่ง
ไปสู่หน้า
แล้วเก้าฉันจัดการเองพระเจ้าค่ะ มึงไม่ยอมใช่ไหม
ไอ้บังโป
หากไม่ถ้าแฟนขับกระตั้วไม่อยากให้กระตั้วตายแล้วก็
มึงจับตาดูมันไว้
ไอ้แชมป์คิดไม่แพงหรอกคนละ20 บาท เอาไม่มีใครให้เองไอ้ตัว เองก็จะอยู่แล้วตาย
อย่า อย่ามาโปข้ายอมแล้วอย่า
เฮ้ยเลย
ไปไงก็ฆ่าเนี่ย
ไอ้เบล
ข้ายอมแล้ว
ไอ้โดนลุมอ่ะ
ไปช่วยมัน
ไปสู่ได้ ข้ายอมแล้ว อย่าฆ่าคนไทยอีกเลย
เอาเก้าอี้